สวัสดีค่ะอยู่กับกุ๊กกูและเกม Line Ranger ซีซั่นที่ สี่ นะคะ กับการเล่น Arena Mode อีกแล้ว ซึ่งวันนี้เราจะมาลองจัดเซตตัวแปลกๆให้ได้ชมกันอีกเช่นเคยนะคะ จะเป็นตัวอะไรได้วันแน่ คือเราเล่นตัวโคนี่ไปแล้วใช่ไหม <coughs> เพราะฉะนั้นหนนี้ เป็นใครดี เอ่อ น้องบราวน์ไหม เป็นน้องบราวน์ดีไหมคะ เนาะน้องบราวน์ละกัน คือเราจัดโคนี่ไปแล้วนะ เราต้องมาจัดน้องบราวน์บ้างนะคะ น้องบราวน์เนี่ยตัวนี้เอาไว้สตันเนาะ แล้วก็เสือขาวเนี่ยมีเสือขาวด้วยน้องบราวน์บราวน์ต้องมีเสือขาว มีคิงบราวน์นะคะ แล้วก็เอ้ยเรามีตัวนี้ด้วยนะ เป็นคิงบราวน์เป็นบราวน์เป็นบราวน์ <laughs> นั่นแหละคล้ายๆกัน มีตัวนี้ก็เป็นบราวน์เหมือนกัน เดี๋ยวเอาแปะๆไปก่อนนะ เอ่อแล้วก็มีนี่เอาไว้ตัววิ่งนะคะ มีน้องบราวน์เป็นตัววิ่งได้ด้วย เอ่อตัวอะไรอีกดีอะ เรามีตัวนี้อีกตัวด้วยนะ เอาไว้เป็น เป็นตัวแบบชนรอบสองเงี้ย หมดยังเนี่ยน้องบราวน์เนี่ย <laughs> น้องบราวน์จริงก็มีไม่เยอะนะ ประเด็นอะ ดูดี อยู่ไหนหมดเนี่ย เอ้ยมีตัวนี้แปะไปก่อน แล้วก็อ่ามี Justice Brown นะคะ มี Justice Brown หมดยังมุ้ยเหมือนจะหมดแล้วเลยอะทำไม Brown มีน้อยอะเดี๋ยวนะ หลังๆนี่เราก็ไม่ค่อยได้เล่น Brown ใช่ไหม นี่ไงตัวนี้ โคบี้ ถือว่าเป็นบราวน์มีน้องบราวน์อยากเป็นโคนี่ ก็เลยเป็นโคบี้นะ ก็ถือว่าเป็นน้องบราวน์ <laughs> ละกัน เออ ถือว่าเป็นน้องบราวน์นะ เอานี้ไปก่อน โอเค อันนี้วิ่งตามไป ตัวแท้งเยอะ ใช่ เพราะว่าจริงๆแล้วบราวน์ส่วนใหญ่จะเป็นตัวแท้งนะคะ มาดูกันว่าจะชนะ ได้สักกี่ด่าน โคนี่ชนะไปได้ด่านเดียวใช่ปะ <laughs> มาดูน้องบราวน์กัน มาดูน้องบราวน์ น้องบราวน์จะชนะได้กี่ด่านไปดู
Three, two, one.
กดเพื่อนเบย ฮึบ มาแล้ว โอ้ ได้บราวน์โพไซดอนมาด้วย เป็นไง อย่างนี้ก็สบายอะสิ ใช่ไหม เปล่าโพไซดอนมันโกงโกงอะ ก็อยากได้นะ แต่ว่า ไม่มีกบแดงแปดดาวอะ ใครมีกบแดงแปดดาวเยอะๆช่วยบริจาคให้หน่อยได้ปะคะ <laughs> น้องบอกมันให้กันได้ที่ไหน ให้กันไม่ได้นะ ตอนนี้ก็เรามีเสือขาวนะคะที่โจมตีไกลอยู่ตัวเดียว ใช่ไหมเนอะกับตัวที่เป็น เอ่อบราวน์ค้างคาวผีนะคะที่โจมตีเป็นสตันนะคะอยู่ไกลๆเหมือนกัน นอกนั้นเป็นตัวโจมตีใกล้หมดเลยนะคะ ก็จำได้ไหมตอนที่เราเล่นเอ่อแก๊งโคนี่นะคะ แล้วก็จะรู้ว่าแก๊งโคนี่เป็นแก๊งโจมตีไกล ส่วนบราวน์ก็เป็นแก๊งโจมตีใกล้ค่ะ มีเสือขาวด้วยแหละที่ไม่เหมือนชาวบ้านนะ ได้มาแล้วเรียบร้อย ด่านแรกผ่านไป รอด <laughs> รอดแฮะ มาดูด่านที่สองกันดีกว่า อารีนาด่านสอง เอาเพื่อนไปด้วยเหมือนเดิมนะคะ ชรึบ อาจุมาเหรอ <laughs> น่ารักเชีย
Two, one, fight!
กดเพื่อน ฟึบ มีบราวน์เสือขาวมา โอ้โห เจอ เจอคิดเราเข้าไป จอมโจรคิดนี่เก่งเมพมากนะฮะ นางโกงโกงเนาะ ว่าไหม เราเสือขาวเราก็เก่งอยู่นะ ใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ ก็น่าจะเอาชนะได้อีกด่านหนึ่ง ว้าว เป็นไงน้องปลาเราใช่ย่อยนะฮะ แต่ว่าโจมตีค่อยไปปะรู้สึกเหมือนโจมตีค่อยๆปะ คือตัวโจมตีแบบโจมตีหมู่ไม่ค่อยมีค่ะ บราวน์ส่วนใหญ่จะเป็นโจมตีเดี่ยวๆนะฮะ Stage clear ด่านที่สองก็เคลียร์นะ เย้ ได้ขนนกสีรุ้งด้วย เอาไว้ไปเล่น พี วี พี นะฮะ ด่านที่สาม รู้สึกตัวจะเริ่มโหดแล้วนะ <laughs> เริ่มโหดแล้ว มา เอาเพื่อนไปเหมือนเดิมค่ะ ชรึบ ชรึบ คนไหนดี นี่ละกัน ฝาแฝดเหรอเนี่ย น่ารักจังเลย
Three, two, one, fight!
กดมา เจอไดโนเสาร์ เออกระทืบเข้าไป <laughs> หน้าแหกไปเลย เออ ไดโนเสาร์นี่เมพเหลือเกิน ตอนนี้ก็อยู่หน้าบ้านเลยค่ะ เขาก็มีไดโนเสาร์เหมือนกันนะ แต่เป็นตัวสีแดงนะ เป็นตัวร่างแรกมั้งเนาะ ก็ดูน่าจะชนะได้อีกป๊าด เฮ้ย ไม่ธรรมดานะเนี่ย ไม่ธรรมดา วันก่อนนะคะ เข้าไปอ่านใน YouTube นะคะ ที่มีคอมเมนต์ น้องๆคอมเมนต์กันมานะคะ ที่กูพูดเรื่องว่ามีน้องบางคนเนี่ยบอกว่า <coughs> พี่พูดมากจังเลยครับ <laughs> เออ ก็อย่างที่กูบอกไปนะคะว่า มัน มัน ถ้าจะให้พูดน้อยกว่านี้ก็ทำไม่ได้จริงๆอะน้อง <laughs> ก็มันก็ต้องพูดแบบนี้แหละ เนาะ เออ ก็ถ้าไม่ ถ้าไม่อยากฟังน้องปิดเสียงไปเลย อืม ดีป่ะ ง่ายนิดเดียวเองนะ เพราะฉะนั้นก็ทนฟังไปนะ <laughs> ไม่สามารถช่วยได้จริงๆ ถ้าจะมาดูช anel นี้ก็ต้อง ก็ต้องทนฟังเสียงพี่กูบ่นไปนะ <laughs> มาต่อ <coughs> นี่มันด่านที่สี่แล้วใช่ไหม โอ้น้องบามันแม่นจริง มาแล้วดาวบราแบล <laughs> บราวบราวโพไซดอน โอ้โห เมื่อกี้ใครโจมตีไปอ่ะ เอ้า ยังไม่ทันทำอะไรเลย ยังออกไม่ครบเลยเนี่ย รอบแรกเนี่ย ป๊าด คือมันขึ้นอยู่กับดวงด้วยนะ แบบว่าสุ่มมาเจอแบบทีมที่แบบ สู้ได้กับทีมที่สู้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย เออ มัน มันดวงล้วนๆน่ะ ด่านที่ห้า โอ้โห อันนี้น่าจะโหดร้ายอยู่นะ ด่านที่ห้า กับอารีนาโหมดนะฮะ แก๊งน้องบราวน์มาถึงด่านที่ห้าแล้ว อาห้านะ <laughs> ชื่อน่ารักมาก อาห้านะนะคะ ลุย มาแล้วมีน้องมะนาวด้วย น้องรันวิ่งมา พร้อมจัสติสปาว แล้วก็เสือขาวจะโดนสตันไปนะฮะจอมโจรคิดออกมาค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้โจมตีอะไรเลยนะฮะ ตอนนี้เสือขาวเราโจมตีไม่ได้หนึ่งครั้งนะ ตอนนี้ยังไงคนนั้นยังสตันอยู่แล้วก็ตายไปแล้วป๊าด น้องมะนาวออกมาแล้วก็จะตายใช่ไหมยังไม่ทันทำอะไรเลยน้องบอกเอ้าอุ้ยโจมตีมาทีหนึ่งอื้อหือ ไงล่ะโจมตีมาทีหนึ่งตายเกลื่อนเลยเมื่อกี้ <laughs> ตายเกลื่อนเบย ป๊าดไม่น่าพูดเลยนะ <laughs> อ่ะตอนนี้ คือนั่นนั่น เดี๋ยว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 ตายเยอะไปตายเยอะไป โอเค กลับไปหน้าเมนเลย อีกรอบละกันนะสำหรับน้องบราวน์นะคะเรามาดูว่ารอบนี้จะสู้ได้ไหม ถ้าสู้ไม่ได้เราจะเปลี่ยนทีมเลย <laughs> แอบโกงนิดนึง <coughs> ไม่ได้สิ เราต้องให้ได้ Legendary Box นะ สีแดง เพื่อจะได้เกียร์เยอะๆ เฮ้ย ได้ช้างมาช่วย ฮืออยากได้จุง อ้าว โดนเสือขาวโจมตีไปนะฮะ แต่ว่านางไม่ตายค่ะ น่ารักมาก เอ้า ตายไปแล้วอะ อะไรเวะ อ้าวแล้วฉันกำลังจะแพ้ใช่ไหม กด เฮ้ยกำลังตื่นเต้นกับน้องช้าง เอาใหม่ อีกรอบแล้วกัน อีกรอบ <laughs> น้องช้างอ่ะ อยากได้น้องช้าง กดแล้วไม่ได้อ่ะ เซ็ง
Three, two, one, fight!
ลุย ฮึบ ว้ามามีโคนี่ครีเอเตอร์นะคะ แล้วก็มีจอมโจรคิดมาด้วย อ้ายโดนเสือขาวเออ โดนเสือขาวก็โจมตีไปก่อนอ่ะ คือมันแล้วแต่ อ้าว แล้วแต่ดวงจริงนะ พูดเลย แล้วก็ดูเหมือนจะ มา อีกรอบ ลุย
Three, two, one, fight!
Fight กดเพื่อนมาค่ะ น้องมะนาว น้องรันเจอกับ <coughs> น้องบราวน์นะคะ เจ้าตัวคิดโจมตีไปแล้ว แต่ว่าโดนไปตัวหนึ่งนะ เฮ้ย ทำไมเสือขาวนายไม่ออก skill เออ ออก skill อีกรอบไหม เขาส่ง skill มาแล้ว เราต้อง เอ้ย รู้สึกตัวข้างหลังเราจะหายหมดเลยนะคะ น่าจะเป็นเพราะ skill ของบราวน์โพไซดอนนะคะ เนอะทำไงดี <laughs> ไม่ไหวแล้ว สงสัยน้องบราวน์จะต้องหยุดที่ด่านที่สี่เนี่ยแหละฮะ <laughs> ด่านที่ห้านี่น่าจะต้องใช้ตัวอื่นซะแล้วนะ เพราะฉะนั้นขอเปลี่ยนตัวเลยแล้วกันนะ <laughs> ไม่ไหวแล้วจริงๆ เอ่อ โคนี่นะฮะ <coughs> เสือขาวยังอยู่เหมือนเดิม เอาน้องมารีขึ้นไปนะคะ สลับที่กันหน่อย แล้วก็เอามงไปวิ่งค่ะ ตัวนี้ด้วย ครบยังอ่ะ ยังดี <coughs> อ๋อ นี่ไง ฉันต้องเอาตัวนี้ขึ้นไปใช่ปะ <laughs> เออ น่ารัก เดี๋ยวนะ ตัววิ่งนะคะ ตัวนี้ตัวชนมา น้องเสือขาว ตัวนี้ แล้วก็ต้องมีตัวแท้งออกไปสักตัวหนึ่งนะคะ ช่วงเนี้ย เอาอันนี้แล้วกัน <coughs> ตัวแท้งออกไปก่อนนะ รู้สึกเราจะมีโจมตีน้อยไปนะคะ โจมตีไปไหนหมดอ่ะ อ๋อ buff ไง ลืม buff ได้ไงเนี่ย เอา buff ไว้ไหนดี ตรงนี้แล้วกัน เนาะ ประมาณนี้ โอเค ลุยค่ะ ก็ต้องจัดชุดใหญ่มาเล่นนะ เมื่อกี้สู้ไม่ได้นะคะ ชุดน้องบราวน์นี่สู้ไม่ได้ จัดชุดใหญ่มา
Two, one, fight!
ลุย น้องมองวิ่งไป น้อง เอ้ย เฮ้ย ไม่ตาย แล้วก็น้องรันวิ่งประชิดตัวไปแล้ว เป้าบราวสู้ๆ เสือขาว เสือขาวสู้ๆ โอเค ตอนนี้นะฮะ ทีมเรามีเกราะแล้วนะ แล้วก็กำลังโจมตีด่านเขา เออ กำลังโจมตีฐานอยู่ ตัวไหนออกมาก็ตายหมด อ้าว เขาอมตะได้ครั้งหนึ่งค่ะ ตอนนี้เหลือน้องมะนาว ยืนอยู่กับขนมสายไหมเต็มเลยนะ <laughs> อ่ะ หายไปแล้ว ตายไปแล้วค่ะ เป็นบาวโพไซดอนมาโดนแทนนะฮะ ตอนนี้ จะหมดไหม จะหมด ถ้าหมดเราก็จะชนะนะ เย้ เรียบร้อย ต้องให้ถึงมือชุดนี้นะ ก็น้องบราวน์ค่ะ แต่ก็น้องบราวน์ไปได้ไกลกว่าโคนี่นะคะ โคนี่ไปได้แค่ด่านเดียวเองนะ น้องบราวน์ยังไปได้ตั้งสี่ด่านแน่ มาต่อกันเลยค่ะ ด่านที่หกค่ะ ก็ใช้เซตนี้ไปนะคะ เพราะว่า เอ่อ เซต เซตน้องบราวน์น่าจะไม่ไหวจริงๆนะ <laughs> เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเอา เจสสิก้าคาวบอยมาเล่นไหม เนาะ อยากเห็นน่ะ มงไปก่อนฮะ อ้าว โพไซดอนโดนเสกไปใส่ใหม่เรียบร้อย แล้วเราก็ได้ skill อมตะอยู่ตอนนี้ก็ชิวๆไปนะฮะ อ้าว โดน skill ไปค่ะ มงกระเด้งถอยกลับมา ของเขาก็มีน้องอ่างนะ คนนี้อ่าง คอยอมตะให้นะคะ ต่างคนต่างอมตะไปนะ ยื้อ เวลายื้อ เล่นเกมยื้อนี่ เราได้เปรียบนะจริงๆแล้วอะ เรามันใส่ยื้ออะใส่ยื้อ <laughs> เรามันใส่ยื้อ พูดเลย โจมตีเบาไง เป็น เป็นพวกแบบโจมตีเบา แต่อึด เน้นอึด ใส่ยื้อ ตอนนี้นี่ดู โจมตีตัวเขายังไม่ตายเลยอะ บ้านตายแล้วนะฮะ คือตัวเขาถึกมากอะ เรียบร้อย เอาน้องคาวบอยมาแทนตัวอะไรดีอะ มันเป็นตัววิ่งเร็วอะ เพราะฉะนั้น ลองเอามาวิ่งแทนมงสักรอบไหม จึ๊บ <laughs> ลองดูค่ะ ขำๆ เดี๋ยวเตรียมกดออกไว้ก่อนเลย <laughs> มาลุย น้องเจสสิก้าคาวบอยวิ่งไปแล้ว ว้า แต่นางจะหยุดเว้นระยะแบบเนี้ย เนาะ ไม่ได้วิ่งประชะประชิดตัวนะคะ ไม่เหมือน ไม่เหมือนตัวแท้งตัวอื่นนะ อันนี้นางมีระยะการโจมตีนะคะ ก็เลยแบบเนี่ยห่างออกมาหน่อยเห็นไหม ไม่ชิดฐานนะคะ ไม่เหมือนกลุ่มนี้นะคะ ก็ดูน่ารักดี ดูน่ารักดี ดีฮะ skill นางเป็น skill โจมตีใช่ไหมอ่ะ ซึ่งนางโจมตีไม่แรง อย่างนี้มันก็ไม่ช่วยอะดิ สงสัยต้องเป็นน้องช้างก่อนถึงจะเลิศ เนาะ เสียดายไม่ได้น้องช้าง โอ้ก็ชนะได้นะคะ เย้ เปิดกล่องเบย อ้าว นึกว่าจะได้ขนนกสีลุง ไม่ได้เหรอ ด่านที่แปดแล้วค่ะ โอ้โห โหดร้ายมาก ตัวโหดร้ายมาก ทำไมโหดอย่างนี้ล่ะ ปะลุย
Three, two, one, fight!
Fight มาแล้วได้จอมโจรคิดมาด้วยนะคะ เนี่ยเราเสียเปรียบนะ คือเราหยุดแบบ เว้น อ้าว นั่นไง เว้นระยะแล้วก็หยุดไง มันเลยทำให้ไม่ประชิดตัวนะคะ น้องช้าง อ้าว ไปไหนแล้ววะ อ๋อ ยังอยู่ ยังอยู่ น้องช้างอยู่ น้องช้างน่ารัก อ้วนๆ ตัวอ้วนๆ ขาเล็กๆ น่ารักจังเลย ไม่งั้นเราต้อง ต้องอีโวให้เป็นน้องช้างอะ ช้างน่ารักอะ อยากได้อะ อยากได้ <laughs> อยากได้ <laughs> อยากได้ไปหมดอะ มีตัวใหม่มาก็อยากได้ตลอดอะนะ เราเนี่ยนะ เออ นี่แหละมันถึงเป็นกิเลสไง ใช่ไหม ไม่เอา เราจะเก็บตังค์ไปเรื่อยๆ แต่ช่วงนี้ก็ถ้ากดมาก็จะได้คูณสามไงฮะ แต่ไม่เอาแล้วเรากดได้ครั้งเดียวนะ ไม่มีตังค์แล้ว บี้หมด <laughs> เออ มาแล้วขนนกสีรุ้งนะคะ ด่านที่เก้า โห มี มีเจมตัวใหม่ด้วยคนเนี้ย จะได้ลองเห็น skill เจมแล้ว มาดูเจมกัน
Three, two,
ของเขานะ ไม่ใช่ของเรา <laughs> ของเขา มาแล้ว เสือขาวไปหนึ่งรอบ แล้วก็กระเด้ง เอ้า โห น้องรันวิ่งเร็วเนาะ คือจริงๆน้องรันก็ ก็เป็นตัวแทงที่ดีนะคะ เลิศ เออ วิ่งเร็วโจมตีเร็วนะคะ เลิศอยู่ เลิศอยู่ ตอนนี้เราก็เลยมีเสือขาว อ่า ไม่ใช่เสือขาว เป็นไดโนเสาร์นะคะ อยู่หน้าสุด แล้วก็ลองมาเป็นเจสสิก้าคาวบอยนะ คือแต่ก่อนเนี่ยเป็นจัสติสบาวใช่ปะ อันนี้ถอดเอาของจัสติสบาวมาใส่เจสสิก้าเนี่ยอยู่นะคะ <laughs> คือจริงจัสติสบาวมันยืนตรงนี้ไงมันดีกว่า หมด ว้าเป็นไง เหลือแค่ด่านเดียวเราก็ชนะอารีนาแล้วนะฮะ เราจะเคลียร์อารีนา ด่านที่เก้าได้ห้าหมื่นนะฮะ ด่านที่สิบนี่ถ้าชนะ โอ้ โอ้โห โหดเหลือเกิน โอ้โห โอ้โห แต่ละตัว แต่ละตัวมันช่างโหดร้ายเหลือเกิน โอเคลุย
Three, two, one,
ถ้าเราฟลุกออก skill ก่อนเราก็อาจจะชนะได้ ไปแล้วน้องเจสสิก้า มาบาวเสือขาวใครจะออกก่อนกัน เอาอมตะทั้งคู่ ตอนนี้เขายังอมตะอยู่แต่เราไม่มีอมตะ เสือขาวออกไปหนึ่งรอบแล้วของเราเนี่ย แต่ว่าไม่ได้วิ่งประชิดตัว เวรเลย เวรและทำไงดีเนี่ย ทำไงดี ทำไงดี อีกหนึ่งรอบ ประชิดหน่อย ทำไมไม่เดินล่ะคะ ไม่ค่อยเดินเลยนะของเราเนี่ย คือเราโจมตีแบบ ไม่ใช่ไม่ได้ตัวประชิดอะ ไปอีกรอบ อีกรอบแล้ว สองรอบ สามรอบเข้าไปแล้ว เสือขาวเราทำงานดีมาก อืม โดนเสกเล็กไปแล้ว ตัวอะไรเสก ไม่รู้จะบรรยายยังไง มีความวุ่นวายและมึนงงมาก ตอนนี้ ดูเอาเองแล้วกัน สับสนวุ่นวายและมึนงงสุดๆ โอเค ชนะ อะไรก็ไม่รู้ แสงเสริงเต็มไปหมดงง เย้ หนึ่งแสนคอยค่ะ ก็เอาชนะเคลียร์อารีนาหมดทั้งหมดได้แล้วนะคะ ก็จะได้เงินเยอะแยะเลยบอกแล้ว อารีนาเล่นและรวยนะคะ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์กันด้วยนะคะ อยากให้เอาทีมไหนมาเล่นก็ลองบอกกันมาดูละกันถ้ามีนะ <laughs> วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าเกม LINE Rangers สวัสดีจ้า